สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ในหนังสือพูดได้ by พี่เป๊ก สาระดีๆสำหรับคนไม่มีเวลาอ่าน ผมพูด คุณปรับใช้ ครั้งนี้เป็น EP 32 ครับ ผมมาพูดให้ฟังเรื่อง ผลักกับดึงใครแรงกว่ากัน เดี๋ยวนี้พนักงานที่มีประสบการณ์การทำงานจากที่ทำงานเดียวเลยนะครับ สัก 10 ปีขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีไม่มากนักละ ส่วนใหญ่ก็เราจะพบว่าทำงาน 2-3 ปีแล้วก็ย้ายไปทำงานที่อื่น คุณเจอแบบนี้ไหมครับ ดังนั้นครับเกือบทุกองค์กรเลยครับก็ต่างพยายามจะหากลยุทธ์ในการรักษาทุนมนุษย์กันไว้เป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่ามีงานวิจัยของบริษัทที่ปรึกษาด้านการบริหารบุคคลนะครับ ยักษ์ใหญ่เลยในเมืองไทยครับทำการวิจัยแล้วก็เก็บข้อมูลจากพนักงานจบใหม่นะครับ พบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่ตั้งใจว่าจะทำงานที่แรกเนี่ยไม่เกิน 2 ปี หลังจากนั้นก็จะย้ายไปทำงานที่อื่นเรื่อยๆ เอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นครับ หลายๆ คนคิดว่าเดี๋ยวนี้พนักงานมีความอดทนต่ำ แต่ผมว่าจะไปโทษพนักงานหรือว่าโทษเด็กฝ่ายเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ถูกนักนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไประหว่างสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยนะครับ ยิ่งในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยเด็กจบใหม่ที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์เรียนโรงเรียน2ภาษาเนี่ยเข้าสู่ตลาดแรงงาน อันนี้จะยิ่งมีความแตกต่างมากกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับ การที่พนักงานไม่อยู่กับองค์กรเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ตัวพนักงานเอง แต่อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับองค์กรด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วการอยู่ต่อหรือการจากไปเนี่ยมันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือเป็นปัจจัยผลักจากภายในองค์กรหรือที่เรียกว่า push factor นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นปัจจัยดึงจากภายนอกองค์กรนะครับ คือเรียกว่า pull factor ทุกๆวันนี้ครับมีปัจจัยบางอย่างที่ผลักคน ออกจากองค์กรไปทุกๆวันนะครับ แล้วก็นอกองค์กรก็มีแรงดึงที่พยายามดึงบางคนในองค์กรออกไปเช่นกันนะครับนั้นถ้าแรงผลักนั้นมากพอ แม้ว่าไม่ต้องมีแรงดึงเลยนะครับ คนคนนั้นก็อาจจะจากองค์กรไป ในทางกลับกันครับ ถ้าแรงดึงจากข้างนอกมากพอหรือว่าแรงมากๆเลย เช่น เงินเดือนเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าเลยอย่างนี้นะครับ แม้จะไม่มีแรงผลักจากภายในองค์กรเลย คนคนนั้นก็มีแนวโน้มสูงครับที่จะจากไปเช่นกันนะครับ ถ้าแรงผลักและแรงดึงยังไม่มากพอ การเปลี่ยนแปลงก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเผอิญปัจจัยดึงจากภายนอกองค์กรเข้ามาในจังหวะเดียว หรือจังหวะพอเหมาะพอดีกับปัจจัยผลักที่เกิดขึ้นจากภายในองค์กร เช่น โดนหัวหน้าตำหนิอย่างรุนแรงเลย แล้วบังเอิญมีเพื่อนหรือมีเจ้านายเก่าเนี่ยโทรมาชวนไปทำงานด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยมีโอกาสไปมากกว่าอยู่นะครับ ทั้งที่ถ้าเพียงแต่ถูกเจ้านายตำหนิอย่างเดียว แต่ว่าไม่มีแรงดึงจากหัวหน้าเก่า อันนี้เขาอาจจะยังอยู่ก็ได้นะครับ หรือในทางกลับกันครับ ถ้าเจ้านายเก่าโทรมาชวนไปทำงานด้วย แต่ตัวเองยังสนุกกับการทำงานที่ทำงานเดิมอยู่ อันเนี้ยก็ไม่มีปัจจัยผลักนะครับ เขาก็ยังคงอยู่ทำงานที่เดิมต่อไป สิ่งที่องค์กรควรทำก็คือ ควรให้ความสนใจกับปัจจัยผลักจากภายในองค์กรมากกว่าครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ และปกติครับ ปัจจัยภายในที่มีผลต่อการทำงานของพนักงานเนี่ยประกอบด้วย 3 ปัจจัยหลักๆนะครับ คืออันที่1เนี่ยเป็นตัวองค์กรเอง อันที่ 2 คือเป็นลักษณะงาน และอันที่ 3 เป็นสิ่งสำคัญครับ คือตัวหัวหน้างานเอง เชื่อไหมครับว่าปัจจัยที่มีผลทำให้พนักงานลาออกมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือตัวหัวหน้างานนั่นเองนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าคนเข้าทำงานเพราะองค์กรแต่ออกไปเพราะหัวหน้า ลองสำรวจตัวเองแล้วก็ภายในองค์กรดูสักนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ผลักกับดึงใครแรงกว่ากันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกด Like ใช่กด Subscribe ใน YouTube ช่องหนังสือพูดได้by พี่เป๊ก เราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์สวัสดีครับ